ตีเกลือเสร็จแล้วเอาไปขายแล้วทำไมปลาหมึกยังมีรสชาติเนื้อติดเค็มอยู่เลยนะทุกคนนะครับ มาดูวิธีแก้กันนะครับ ว่าผมทำยังไงนะทุกคนนะคลิปนี้มันอาจจะดูง่ายๆนะที่หลายๆคนพลาดไปนะสำหรับมือใหม่และมืออาชีพทุกท่านลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะครับ เวลาเสียบเสร็จทุกคนฮะนะครับ เมื่อก่อนผมเสียบเสร็จแล้วผมฟิตน้ำแข็งเลยนะครับ จากประสบการณ์เมื่อก่อนปรากฏว่าปลาหมึกอ่ะมันเค็มนะทุกคนนะเราไปตีเกลือเสร็จแล้วเนี่ยปลาหมึกมันยังมีรสชาติเค็มอยู่เนี่ยมันเป็นธรรมดาเนาะทุกคนเนาะเวลาเราเสียบเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนฮะเทคนิคง่ายๆทำตามนี้ฮะทุกคนฮะ นะครับ นี่นะครับ แช่น้ำฮะทุกคนฮะนะครับ แช่น้ำนะครับ แช่น้ำ นะครับ แช่น้ำสะอาดไว้เนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับแช่น้ำสะอาดไว้แค่นี้ฮะทุกคนฮะนะครับ สมมุติว่าเราเสียบเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนฮะนะครับนี่2โฟมนะฮะทุกคนฮะนะครับ เสียบเสร็จเนี่ยเราแช่น้ำไว้เนี่ยทุกคนฮะนะครับ ความเค็มของปลาหมึกอ่ะมันจะออกไปในน้ำนะทุกคนฮะเนี่ยครับนี่ก่อนไปขายนะ ผมถึงจะเทน้ำตัวนี้ทิ้งนะครับ สมมุติว่าผมเสียบเสร็จประมาณ 11 โมงเนี่ยทุกคนฮะนะครับ ผมเสียบเสร็จประมาณ 11 โมงเนี่ยนะครับ เที่ยงสมมุติว่าผมจะไปขายบ่าย 2นะผมถึงจะเทน้ำตัวนี้ออกนะแล้วค่อยไปฟรีซน้ำแข็งนะครับ ความเค็มของปลาหมึกนะครับ ในการที่เราตีเกลือมันก็จะทำความสะอาดโดยการที่เราแช่น้ำมันเนี่ยทุกคนฮะนะครับ ถ้าท่านใช้วิธีนี้นะครับปลาหมึกท่านจะไม่ติดเค็มเลยนะทุกคนนะครับสำหรับท่านไหนที่ปลาหมึกติดเค็มอยู่นะครับ แช่น้ำเปล่าไว้นะทุกคนนะแช่น้ำเปล่าไว้นะครับ น้ำสะอาดนะครับ ทุกคนนะครับเนี่ยครับแค่นี้ครับทุกคนฮะปลาหมึกท่านก็จะไม่ติดเค็มนะครับสำหรับท่านไหนที่บอกว่าพี่คะอาจารย์คะหนูสั่งปลาหมึกมาแล้วทำตามหมดทุกอย่างเลยค่ะตีเกลือเสร็จแล้วหนูเอาไปขายปลาหมึกยังติดเค็มอยู่นะครับเอามาแช่น้ำแบบนี้ครับแล้วปลาหมึกท่านจะหายเค็มนะครับ ทุกคนนะครับรสชาติมันจะพอดีนะครับ ทุกคนนะเนี่ยครับปลาหมึกสะอาดน้ำมันจะใส่จั๊วเลยนะทุกคนนะเนี่ยครับดูครับนี่นะครับ แช่น้ำไว้นี่ทุกคนนะเนี่ยครับปลาหมึกเด้งสวยมากเห็นไหมครับเนี่ยครับนะครับ ถ้าเสียบเสร็จแล้วไปฟิตน้ำแข็งเลยก็อย่างที่บอกนะครับ ถามว่าได้ไหมได้นะครับหนึ่งเลยปัญหาที่จะเจอเลยคือปลาหมึกติดเค็มนี่แหละเนาะทุกคนเนาะสองปลาหมึกมันจะไม่เด้งเนื้อมันจะแดงนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะทุกคนนะแมงกะพรุนนะครับเนี่ยครับ นี่ นะครับ นี่ นะครับทุกคนนะเนี่ยครับแช่น้ำแข็งใส่น้ำไว้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเนี่ยสองลังโฟมนี่ยอดประมาณหมื่นกว่านะทุกคนนะครับหมื่นกว่านะครับเนี่ยครับปลาหมึกอาเจนวันนี้นะครับ ผมทำไป2ลังโฟมนะทุกคนเนาะ2ลังโฟมก็ประมาณ60ตัวนะครับแค่ปลาหมึกอาเจนนะครับทุกคนนะครับ2ลังโฟมเนี่ยประมาณหมื่นกว่า14,000 15,000นะครับทุกคนนะ15,000ถึง14,000 บาทนะเนี่ยครับทุกคนนะเนี่ยครับแค่นี้ครับง่ายๆทุกคนฮะวิธีการแก้ปลาหมึกเค็มนะทุกคนนะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับทุกคนนะลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับเนี่ยครับเสียบเสร็จแช่น้ำนะครับบ่าย 2จะไปขายผมถึงจะเทน้ำตัวนี้ออกแล้วไปซื้อน้ำแข็งในร้านน้ำแข็งฟิตอีกทีหนึ่งแค่นั้นครับจบง่ายๆนะทุกคนฮะง่ายๆนะครับในการแก้ปลาหมึกเค็มนะครับของผมนะเมื่อก่อนผมก็ติดเค็มแบบทุกท่านเหมือนกันครับนะครับเมื่อก่อนก็ติดเค็มเหมือนกันนะครับ เนื่องจากไม่รู้เทคนิคนะเลยมาคิดค้นดูนะทุกคนนะอ๋อที่จริงมันต้องเสียบแช่น้ำไว้นะครับ ทุกคนฮะนะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะครับปลาหมึกติดเค็มนะครับ ปลาหมึกมีกลิ่นคาวลองเสียบแช่น้ำไว้นะทุกคนเนาะปลาหมึกมันจะได้สดเนาะปลาหมึกจะสดไม่สดเสียบอยู่ในน้ำนะครับใส่น้ำแข็งไว้แค่นั้นเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับนี่ นี่ครับ นี่ทุกคนฮะเนี่ยครับ โอ้โห โอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะทุกคนนะครับ